เลย
เออเฉียงเฉียงนะ
นอนลง
อ่าประมาณอ่าประมาณร้อยยี่สิบองศาถูกครับ
นอนลง
กวาดอย่างนี้
ครับ
นะคะ ไปทำความสะอาด
จากนั้นมันไม่ไป
ไม่ไม่แบบนี้
ฮะ
มันไม่ไปแบบนี้แหละ
มันไม่ไปว่ะ
นี่มันไม่ไปต้องแบบนี้
นี่เห็นมันพระดาทำไหมหนานั่นแหละ นั่นแหละต้องเอียงแบบนั้นแหละเอียงเข่าย่อลงไป มันไม่ไปนี่นะมันก็จะอยู่ที่เดิมนะ
โอ้ ยเด็กเด็กชายตุ้มตามเธอเธออยู่อนุบาลเหรอ
เออเห็น เห็นเห็นเห็นพระดาทำ
จะได้เร็วๆไงเขาใช้คนละอันผมสองอันเลย
สองอัน
ต้องต้อง
อ๋อ
จะได้เสร็จเร็วๆนี่ไงปึ๊บปึ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเขาอันหนึ่ง
มันก็อยู่ที่เดิม เอียงตาม
กวาด ทำแบบนั้นอ่ะกวาดกวาดกระดาน
วาดยกมือกับผมไป
ถ้ากวาดน้ำต้องทำแบบนี้
เออนี่เห็นไหมนี่
เห็นไหมรุ่นรุ่นพี่ป หก เขาบอกน่ะเด็กชายตุ้มตาม
อ่า
ไม่ใช่ป หกค่ะปปสองค่ะ
ปสองโอ้
ฮะ
ค่ะ
อ่ะอ่าตุ้มตามอยู่ป หกเหรอ
ไม่ที่ที่ที่ตุ้มตามอยู่อนุบาลที่กัน
อ๋อ
อนุบาลอนุบาลสาม
อนุบาลสามอ๋อ
มันยังมีเศษอยู่ไงเนี่ยเศษเพื่อนเดี๋ยวเราก็ต้อง
อ่านี่นะครับ
นี่ทำเหมือนแม่นี่ บ้านอะไร
อ่า
ต้องถึงมือพระดานะครับ อ่าขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
อย่ามันหักก่อน ก่อนจะได้กว่า
ไม่ถ้าถ้าเราทำแบบนี้ไม้จะหักไม่ถึง
ได้ออกกำลังกายนะคะ
สวัสดีท่านหกสิบหกท่านนะดันดันดันถึงพันไลค์นะฮะ
ค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่
ไม่ออกหรอ
อีกเก้าอีกเก้าท่านนะฮะครบพันไลค์ก็ลงแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ
ครับ
สวัสดีคุณหญิงเล็กนะครับสุดยอดทุกคนเลยนะครับ
ได้ถูกป่ะ
ผมน่าอยู่แล้วนะคะนี่
คุณกำลังซ้อมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านนะที่เมตตานะ
นอนได้เลยกิ้งได้เลยสะอาดมาก
ช่วงตัดหญ้านี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะเพราะว่าโอ้ตัด
บรรยากาศดีมากเลยนะคะมาอยู่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะถ้ายูทูบเบอร์ท่านใดที่ไม่มีที่อยู่ก็มาลงได้ชั่วคราว
เหนื่อยมาก คือเครื่องมันเครื่องมันสาย อธิบายไม่ถูก
โอ้ยไม่กล้ามาอยู่หรอกค่อยอยู่ก็ค่อยย่านผี
ใครที่เคยตัดหญ้าจะรู้ว่าถ้าเครื่องสายมันจะ
อ้าว ก็มานั่งไลฟ์สดกับผีเลย
ปวดตัดมาก
ไม่เอาหรอก
ก็ถามสารทุกข์สุขดิบไปเลย
โอ้ไม่เอาหรอก
คนหญิงสุดยอดเลยทุกคนกำลังซ้อมให้
บอกว่าเหงาไหมอยู่ที่นี่คนเดียวก็ถามเขาไปหน่อยสิ
สูตรมานะมาช่วยให้แล้วแล้วมาแม่แม่
แล้วถ้าถ้าเขาถามได้แล้วถ้าเขาตอบว่า
เออไม่ครับไม่ เพราะว่าสายกันนะครับ
ก็ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวเธอมองไปรอบๆสิ
คุณไล่
อยู่เยอะบอก
เราเราจะไม่ขนหัวลุกเลย
เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะเกิดขึ้นก่อน
ตอนเย็นเราเต้นหาได้ไป
และตลอดไปนะคือเคลื่อนเคลื่อนไม่ได้แล้วนะครับ
เอานะครับผม
ถ้าให้ตูมตามวิ่งเล่นนะคงจะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า
โทษนะครับ
เนาะ
นี่คือชาวบ้าน
ถึงพันห้าก็ยังดีเนาะสวัสดีครับคุณนครสวัสดี
วิ่งเล่นไหมตูมตาม
โอ้ยฝาดตับตรงนี้โอ้โหเนาะคุยพอดี
ครับ เลยครับ
แต่จะได้เอาเอาเอากำลังกายไปนอนเฝ้าลูกหลาน
เสียแง่คิดคือติดตามอยู่เห็น
ครับผมครับ
อ๋ออันมันมันมันเปื้อนไง เนี่ยมันยังมีรอยดำๆอยู่ก็เลย กดแรงๆหน่อยให้มันสะอาด
อ่า ไป อ่ะมา
ฝั่งนู้นเป็นหลายฝั่งนู้นอ่ะ
อยากตัวของหวยเลยโอ้ยพี่พี่เป้าใครไม่ไหว
เฮ้ย
ที่จริงเราผู้ใหญ่บ้านก็เป็นสะพานอยู่แล้วเราก็ดูว่า
ไม่กดแบบนี้
เก้าร้อยสิบเก้าไลค์แล้วนะฮะมา
ทางชาวบ้านเขาจะมาช่วยเรานะครับ
ตามพันไลค์
ก็ ก็ตามผู้ใหญ่นิ่มแล้วผู้ใหญ่นิ่มแจ้งเมื่อเช้าว่า ไม่มีใครอาสามาเลย
งั้นแม่ดาก็ลองมาก่อน
มีแต่บ่าวต่อย
เอฟ ซี สั่งครบไง
คงกลัวหรือยังไงก็ไม่รู้
ถ่ายคลิปไปเยอะจะงงนะครับว่าคลิปไหนเป็นคลิปไหน
ก็ดีแล้วครับผม มาก็ยุ่งยากการถ่ายทำเนาะ
หลายเนาะ
ดูวิธีใจไม่ถูกอะไรเขาก็จะ
น้ำมะม่วงได้เลย
เอามาตามนี้ป่ะครับ
ตำแล้วแล้วค่ะ
ก็เลยเอาเฉพาะยูทูบเบอร์เราเนี่ยแหละก็เยอะพอสมควรเลยครับผม
มาเอาลูกมาล่ะ
เอาเข้า เข้าที่มีนี่แหละช่องแม่บ้านก็
แม่ผู้ใหญ่จะเอาตำมาพุ่มมา
ต่างคนหลายใจในทางนี้อยู่แล้วคุณผู้ใหญ่
มาส่งนะฮะ
เออ
เดี๋ยวมึงค่อยเอามาตามที่นี่เนาะแล้วจะมี
ใช่ใช่ สวัสดีห้าสิบเก้าท่านนะฮะเก้าร้อยยี่สิบห้าไลค์แล้วนะครับมาตามต่อจาก คุณสุนิสาให้หัวใจมาคุณนายคุณตาหัวอิ่มมากจ้านะครับคุณลำไพด้านด้านด้านได้ถึงหนึ่งพันไลค์แล้วจ้านะครับ
อ๋อ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมาทางไอสอนหนึ่งพันไลค์
นี่นะคะ
น่าดีพอแล้ว
นะครับมา
เอาคือมีเอามานี่นะนะนะ
ไม่ขออะไรมากนะขอหนึ่งพันไลค์
จะมา ตำตำเสร็จแล้วเนาะ
วันนี้คลิปเครื่องนี้
สุดยอดสุดยอดแม่บ่าวหอมแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านเนาะ
จะนั่งตรงนี้เลยบอก
ตอนนี้พระราชจ้าโอ้ยคืนมาแล้ว
ไม่นั่งก็ได้ มาแล้วไม่นั่งโต๊ะไง
มันคืนมันก็เกินเลยนะ
จะวางโต๊ะป่ะ
โทษที
มามามาเดี๋ยวเอาโต๊ะออกมาสั่น
ระวังบอกอ่ามันเพื่อนบอก มันกำลังคิดบ่เลย
นี่ไง
เอามาเต้นหัวว่าไปอีก
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาโต๊ะออกมาข้างนอกเอาโต๊ะออกมาข้างนอก
โต๊ะมาข้างนอกบอก
เอาโต๊ะออกมาข้างนอกตรงนี้นะ
อาตูตามหาโต๊ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้สิเว้ย
ต้องหุ้งบอก โอ้ยไปสิเพื่อเอาอันนั้นลูกขอลูกไปนั่นน่ะ
ทำไปไหนครับ
หมูนั่นมาข้างนอก หมูแม่บ้านมาหอม
ไม่ไม่โต๊ะนี้มันจะได้เบาๆ
อ๋อ
อันนี้มันหนัก
อุ้ยหนักเท่ากัน
อันนี้หนักกว่า
เอานั้นจะเอาอะไร
ใช่อันนี้เบา ผมยกลงมา เดียวก็ได้ นี่อันนี้เบามาก
ไป
แล้วผมเอาเลย
อ้าวเจอแล้วบอก
พอแล้วบอก
อ้าวเจอแล้วเจอแล้วไปดูที่ว่าใครเจอ
เล่าแต่ละเจง
บอก
โอ้ยไปมาแล้วดำเลย
แอนด้วยนะครับได้
ตอนนี้ยังไม่เห็นหาโฮโฮอยู่ดอก
อ๋อ หาตรงนี้ เจอตรงนี้
ดีใจ
นี่ไงคนบุญก็ได้เจอสิ่งที่เนาะ
อ่า
ดีใจด้วยนะคะแอนดีใจด้วยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
แล้วแล้วมาแล้วมาเขี่ยตรงนี้แล้วเจอบ่แอน
ขอบคุณทุกคน
มาเขี่ยตรงนี้แล้วเจอบ่
ใช่
เจอแอนเขาเจอเอง
โอ้
ใช่หนูยืนไหว้ตรงนั้น
นี่นะคะเจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วนะคะนี่นะคะ มากินส้มตำกันค่ะนี่นะคะส้มตำ
มาเฮ้ยมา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 
นี่ส้มตำส้มตำนะคะ
เฮ้ยบ้าอันนั้นพูดจอกมาโหลด นี่พูดจะใส่แม่ไปโหลด
เอาไปเอาอย่าง
ไปโหลดสบายเขายังขี้กับขี้
จ้า
ถ้าอยาก
นี่นะคะ อันนี้คือส้มตำนี้แม่ดาเป็นคนเอาอุปกรณ์มานะคะ ทั้งมะละกอทั้งทุกอย่างนะคะ แต่ว่าหนูนาเป็นคนทำเนาะ
ใครตำครับ
อ๋อแม่โจ้เป็นคนตำนะคะ แต่ส่วนอุปกรณ์นั้นแม่ดาเตรียมมาที่บ้านหมดแล้ว
อืมหนูว่าจะกลับไปไม่ทันนะคะเมื่อกี้
อ๋อว่าจะกลับไปตำช่วยบ่
กลัวคนเสบียงมาไม่ได้
อ๋อ ถ้าเอามาตำนี่ก็คงมันไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรไม่มีน้ำไม่มี
โอ้ยมาอื่นอุปกรณ์แม่เพบวันนี้มันไม่ได้เตรียมความพร้อม
ฮะ จ้า
อันมาอื่นแม่ซื้อตามมาหุงมาเป็นถุงเลย
ไม่แม่ผู้ใหญ่ไม่ต้องซื้อมะละกอแม่ดามีเยอะ
บอก
เอออันนี้แม่ดาก็เตรียมมาได้นี่
แล้วมื่ออื่นแม่ดาวอันนั้นมาด้วยแม่ง่ายเราเตรียมมะเขือเทศแล้วก็พริกเพิ่มข้าวบด
นี่มะละกอแม่ดาเอามามะนาวแม่ดามีแล้ว
แม่ดาวมาเด้อมาหุงเด้อ
จ้า จ้า
แม่แม่ยังเราเตรียมเคิมเป็นกระปูดองเป็นสำโอ้
จ้าเพราะว่าวันนี้
ไม่ต้องไม่พลาดอะไรสักอย่าง
วันนี้แม่ดาก็เตรียมมาพร้อมวันนี้เตรียมมาพร้อมเพราะว่าพัฒนาแม่ดาก็เลยเตรียมมา
แล้วก็จะเอาไอ้อะไรนะเส้นข้าวปุ้นมา
จ้า
ตามซ้อตามอะไรนะพรุ่งนี้เนาะตามปูปลาร้าแม่จะเตรียมให้พร้อม
จ้า มะละกอไม่ต้องซื้อมะละกอแม่ดามีเยอะ
ซิมโลดกินโลด
ชิมเน่เด้อ
นี่นะคะ
เลยจ้าตัก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ลูกชิ้นกับแม่ซื้อแล้วแม่โจ้กินเลย
ข้าวเหนียวนะคะในกล่องนะข้าวเหนียวในกล่อง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะมีข้าวกล่องนะ